วันนี้มีเวลาว่างเยอะพอสมควรนะครับ ตั้งใจ วางโปรแกรมไว้ก่อนเดินทางมาบ้านของเราก็คือว่า จะต้องไปติดตั้งระบบ ปั๊มชักนะครับ ซึ่งได้ซื้อ เอ่อเรียกว่ามอเตอร์มหัศจรรย์หรือมอเตอร์ Universal มานะครับ จาก ไร่ดวงดาวนะครับ กับคุณเมธี ก็ได้ดูหลายๆรอบแล้วก็มั่นใจว่าทำได้นะครับ พอได้มอเตอร์มหัศจรรย์มาแล้วนะครับ ปั๊มชักเรามีตัวเก่าอยู่ตัวหนึ่ง แต่ว่ามอเตอร์เดิมเขา ไหม้ไปนะครับ ใช้ไม่ได้ ก็ทิ้งไปตั้ง สองสาม ปีแล้ว เหลือแต่ตัวปั๊มชัก ซึ่งขาดมอเตอร์นะครับ ตอนนี้ได้มอเตอร์มาแล้วนะครับ ก็เลยจะ ติดตั้งระบบนะครับ เอ่อ เอา มอเตอร์มหัศจรรย์เนี่ยติดตั้งกับปั๊มชัก ปั๊มชักจะมีขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ เข้า หนึ่ง นิ้วออก หนึ่ง นิ้ว นะ เดิมทีก็ใช้ไฟฟ้า ต่อ ใช้ในบ้านนะครับ ปั๊มขึ้นถังแล้วก็รดต้นไม้นะ คราวนี้จะเอามาใช้งานด้านการเกษตรนะครับ รดต้นกล้วย ต้นอ้อย แล้วก็ใช้วิธีการเปลี่ยนจากบ่อบาดาลเป็นดูดน้ำจากสระแทนนะครับ ก็จะทำให้ ลดแรงดันนะครับ หรือการทำงานหนักของปั๊มได้บ้างพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าการดูดขึ้นกับดูดใน พื้นที่ระดับน้ำผิวดินนะครับ ก็จะลดแรง แรงดันนะครับ และแรงกดลงไปได้บ้างนะครับ โดยในเบื้องต้นแล้วก็ นำ ยางรถยนต์ที่ไม่ใช้แล้วนะครับ มารอง แล้วก็จะทำ นำเอาฝาท่อ วงบ่อซีเมนต์นะครับ ขนาด วงนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง เมตรนะครับ มาใช้ นะครับ เพื่อที่จะรองรับกับ ปั๊มนะครับ ตัวปั๊มที่จะขันน็อตนะครับ กันหาย จริงๆก็คงกันหายไม่ได้แหละครับ เพราะว่าถ้าเขาจะมาขโมยมันก็คงจะหายนะครับ เพราะว่ามันอยู่ท้ายบ้าน นะครับ แล้วก็วางแผนที่จะ ใช้เวลา น่าจะไม่เสร็จวันนี้วันเดียวนะครับ เนื่องจากว่าทำงานคนเดียว แล้วก็จะต้องมีหลังคาให้เขาอีกนะครับ ว่าการกระแทก เอ่อ การ กันน้ำนะครับ กันน้ำจะโดนมอเตอร์ จะทำให้การใช้งานสะดุดลงหรือเสียหายได้นะครับ อันนี้ก็จะมาติดตั้งห่างจากขอบสระ นะครับ ลาดเอียงลงมาประมาณ สามสิบห้า องศานะ วางจากนี้ลงไปถึง น้ำนะครับ ถึงพื้นผิวน้ำที่อยู่ที่สระนี่ก็ประมาณสัก เจ็ดแปด เมตรนะครับ แต่ว่า เราจะใช้สาย ท่อ พี อี นะครับ ขนาด หนึ่ง นิ้วหย่อนลงไปนะหรือมีความยาวทั้งหมดประมาณ สิบ เมตรนะครับ ก็จะต่อปั๊มชัก ลงไปนะครับ แล้วก็ที่หมายหรือวัตถุประสงค์ของเราที่จะใช้ก็คือ ใช้รด ต้นกล้วยแล้วก็ต้นอ้อย นะครับ หรือพืชผักผลไม้ที่เราปลูกรายทางลงมาตั้งแต่หลังบ้านนะครับ ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาที่มองขึ้นไปนี้ก็จะเห็นเป็นต้นกล้วยทั้งหมดนะครับ ต้นกล้วยนี่ปลูก ไม่ได้ดูแลนะ ปลูกแล้วก็ให้ธรรมชาติเขาดูแลเขาเองนะครับ ปรากฏว่ากล้วยนี่ให้ผลผลิตดีมาก ทุกกอทุกต้น นะครับ ตอนออกใหม่ๆนี่ดีมากเลยนะครับ ไม่ต่ำกว่าสิบหวีทุกต้นเป็น กล้วยน้ำว้านะครับ ปากช่องนะครับ ได้มาจากเพื่อนบ้าน ซึ่งเพื่อนบ้านเขาขุดทิ้ง เหลือแต่เหลือแต่รากนะครับ ไม่มีต้นนะครับ เหลือแต่ราก ก็เลยเอาโคน โคนต้นกล้วยเนี่ยมาปลูกนะครับ ลองลองดู ปรากฏว่ามันขึ้น นะครับ แล้วก็กล้วยก็งามดี แล้วก็หวีดกนะครับ ก็เลยเอาไปขยายพันธุ์นะครับ จาก ต้นกอนะครับ หรือ เอ่อ รากกล้วยต้นเดียวนะครับ ก็ขยายมาประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ กอ นะครับ ยาวลงมาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ จากหลังบ้านลงมาจนถึงจุดที่ บ้านสวนเรากำลังติดตั้งอยู่นี่นะครับ ติดตั้งเครื่องอยู่นี่นะครับ ถ้านับเป็น ถือว่าถ้านับเป็นแนวของการทำธุรกิจ ถ้าทำคิดแบบธุรกิจก็ถือว่าได้กำไรนะครับ แต่เราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจ แต่ถ้าคิดแบบธุรกิจเนี่ย แบบเศรษฐศาสตร์เนี่ยถือว่าได้กำไร เพราะว่าอะไร เพราะว่า เราไม่ได้ ดูแลนะครับ ปลูกเป็นหลุมแล้วก็ขยายมาเรื่อยนะครับ แล้วเขาขึ้นของเขาเอง เราไม่ได้ดูแลไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ธรรมชาติของเขาเอง แต่ว่ากล้วยให้ผลให้ผลผลิตดีมาก ขายได้เกือบทุกอาทิตย์นะ ก็ขายหวีละ ยี่สิบบาท บ้าง สิบห้าบาทบ้าง แต่ไม่ค่อยเกินหวีละยี่สิบบาทนะครับ แล้วแต่หวีเล็กหวีใหญ่ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะอุดมสมบูรณ์ก็หวีละยี่สิบบาท ครับ ก็เอามาขาย ถ้ารวมแล้วก็คงหลายตังค์อยู่นะครับ อันนี้คิดพูดถึง กล้วยอย่างเดียวนะครับ ส่วนอ้อยที่เราปลูกนี่เป็นการปลูกทดลองนะ การปลูกทดลองเป็นอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ ซึ่งได้มาจาก พี่ข้าราชการรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับ เขา ปลูกแล้ว ไม่ได้กินไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลย ตัดทิ้งนะ พอดีวันนั้นไปเยี่ยมบ้านพี่เขานะครับ พี่ก็เลยบอกเอาให้เอาไปปลูกลองดู ซึ่งก็ไม่รู้มาก่อนว่าอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบคืออ้อยคั้นน้ำนะครับ เพราะว่าไม่มีความรู้เรื่องนี้นะครับ พอไปปลูกแล้วมันงามนะครับ แต่กอดีมากเลยนะครับ ก็คิดว่าเป็นอ้อยแบบบ้านๆเมื่อก่อนที่เราเอาฟันเคี้ยวฟันแทะแล้วก็กัดกินได้ ปรากฏว่ากินไม่ได้เลยนะครับ เหมือนไม้ไผ่เลยแข็งมาก ต้นลำแข็งมาก แล้วก็ลำใหญ่เท่าบางลำเท่ากับขวดน้ำเลยนะครับ เท่ากับขวดน้ำขนาดหกร้อยมิลครับ ต้นขวดใหญ่จริงๆนะครับ เอ่อ ต้นลำใหญ่จริงๆนะ แล้วก็แตกกอประมาณสักกอหนึ่งประมาณ สี่สิบห้าสิบ ลำนะนะครับ ก็เลยต้องตัดสินใจตัดออกมาแล้วก็ไปยืมเครื่องคั้นน้ำคุณป้านะครับ แถวๆในหมู่บ้านนะ ด้วยเหตุนี้นะครับ จะทิ้งอ้อยก็เสียดายนะครับ ก็เลยตัดสินใจต้องซื้อเครื่องมาคั้นน้ำอ้อยเองนะครับ ซึ่งมีอ้อยเพียงแค่สี่กอ แต่พอก็เลยเข้าไปศึกษาดูนะ ศึกษาเรื่องอ้อยดู ปรากฏว่าเออ มันเป็นเรื่องน่าสนใจนะครับ แล้วก็อ้อยที่เราตัดเนี่ย มันก็ยังมียอดที่ปลูกได้นะครับ ยอดของลำอ้อยนี่ก็ปลูกได้ ยิ่งเป็นยอดเนี่ย ข้อตามันถี่ก็ยิ่งขึ้นลำต้นเยอะนะครับ ก็เลยเอาลำอ้อยยอดที่ไม่ได้คั้นน้ำเนี่ยไปปลูก ปรากฏว่าก็แตกกอไปเรื่อย แตกกอไปเรื่อยนะครับ ก็เป็นเหตุให้บ้านสวนต้องสละที่นาแปลงหนึ่งนะครับ เพื่อมาปลูกอ้อย เอาไว้ลองทดลองดูนะครับ ก็ปรากฏว่าอ้อยตอแรกนี่ก็ให้ผลดีมากนะครับ ก็ไม่ได้ดูแลเช่นกันนะครับ ใช้ปุ๋ยคอกโรยๆอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ครั้งเดียวนะครับ พอตัดแล้วเห็นหน่อขึ้นมาใหม่อีกนะครับ ก็เลยเออเป็นถือว่าเป็นพืชมหัศจรรย์นะ ไม่เหมือนข้าว ข้าวนี่ถ้าตัดแล้วก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ถ้าเกี่ยวแล้วก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ถอดยอดขึ้นมาอย่างเดียวก็ไม่นานก็ร่วงโรยไป แต่ว่าอ้อยนี่ตัดยิ่งตัดยิ่งแตกกอขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นพืชมหัศจรรย์เลยตัดสินใจสละที่นาแปลงหนึ่งนะครับ เพื่อปลูกอ้อย ก็จะมีอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ อ้อยสิงคโปร์ แล้วก็อ้อยสายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับ เอามาลองปลูกดูมีสามสายพันธุ์นะครับ แล้วก็มีสายพันธุ์ที่แจมมาอีกสายพันธุ์หนึ่ง ไม่รู้เป็นสายพันธุ์อะไร เป็นอ้อยงานแต่งลำใหญ่สวยงามน้ำดีนะ ก็เลยเอาไปคั้น แต่ว่าอ้อยคันนี้ก็รสชาติก็หวานดี หอมกลมกล่อมนะครับ ติดที่สี ซึ่งถ้าคนค้าขายน้ำอ้อยเขาก็ไม่เอาไปขายกัน เพราะว่าสีมันไม่สวย มันสีออกคล้ำๆนะครับ สีออกน้ำตาลไหม้ประมาณนั้น แต่ว่าบ้านสวนทานแล้วก็อร่อยดีมากเลยนะครับ ก็เลยเอาเป็นว่าขายไม่ได้ไม่เป็นไรเราก็ปลูกไว้ทานเองนะครับ ถือว่าเป็นอ้อยอินทรีย์นะครับ จะเป็นอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ ก็ตามนะครับ อ้อยสิงคโปร์ก็ตาม สิงคโปร์นี่ยังไม่ได้ตัด ยังไม่เคย ยังไม่เคยได้ตัดนะครับ เพราะว่ากำลังปลูกนะครับ แต่อ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ นี่ตัดแล้วนะครับ แล้วก็ทยอยตัดเรื่อยๆ ถึงจะเป็นอ้อยตอเดียว แต่ว่าอ้อยตอที่สองนี่นะครับ เราก็ได้ตัดไปบางส่วนแล้วนะครับ พูดถึงย้อนมาเรื่องอ้อย อ้อยงานแต่งนะ อ้อยงานแต่งนี่ก็รสชาติดีตามที่ว่านั่นแหละ ถ้าเข้าไปดูใน Facebook ของบ้านสวนนะครับ บ้านสวนเกษตรในฝันเนี่ย ก็จะเห็นที่เอาลงไว้ให้ดูจะเป็นอ้อยสีน้ำตาล คนที่ค้าขายนะครับ ขายน้ำอ้อยเป็นอาชีพเนี่ย เขาก็จะแนะนำไม่ให้ปลูกนะครับ เพราะว่ามันไม่มีคนซื้อเขาว่างั้น แต่ว่าเราไม่ได้มุ่งหมายในการปลูกเพื่อจะทำมาค้าขายนะครับ เราปลูกเพื่อจะไว้บริโภคเองในครอบครัวให้กับญาติพี่น้อง แล้วก็ผู้ที่สนใจที่อยากจะซื้อทานเนี่ย เราก็ไม่ไม่ได้ขัดข้องอะไร แล้วก็ทำให้นะครับ แต่ก็ที่ทำมาส่วนใหญ่ก็คนที่รู้จักมาคุ้นเขาก็ไม่สนใจในเรื่องของสีนะครับ ขอให้เป็นอ้อยอินทรีย์ที่เราทำขึ้นจากสวนของเรานะครับ ไม่มีเคมีเนี่ยนะครับ ก็เพื่อนๆเขาเพื่อนบ้านเขาก็ว่าอร่อยดีอยู่นะนะครับ ก็ทำให้เราได้ปลูกรักษาไว้ต่อไปนะครับ เพราะว่าหนึ่งเขาปลูกง่ายนะครับ แต่กอดีมีน้ำเยอะนะครับ แล้วก็ลำใหญ่นะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ไว้ปลูกไว้ทานเองตามที่ว่านั้นนะครับ ส่วนอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ นี้ อันนี้ยืนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีอีกอ้อยอีกพันหนึ่งนะครับ ก็คือสุพรรณบุรีหนึ่ง ตอนนี้กำลังปลูกก็ขยายพันธุ์กำลังงอกงามนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ให้ความสนใจติดตามชมนะครับ ขอเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะให้ความรู้เพิ่มเติมแนะนำได้นะครับ ยินดีที่จะรับฟังและก็แก้ไขต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ